เมื่อวานนี้อยากให้ฟังเสียง ที่นายกดูเหมือนจะอ้อนสส ต้องยอมรับว่าบรรยากาศของการเมืองเราไม่อยู่ในบรรยากาศแบบนี้มานานนะ
ค่ะ
อย่างรัฐบาลที่แล้วเนี่ยน้องไบรท์ พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้เป็นสสไม่ได้สังกัดพลังประชารัฐสักเท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะเป็นแค่แคนดิเดต
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์สสพลังประชารัฐบางช่วงบางตอนของการบริหารก็บอก โอ้ต้องมาฟังเสียงสส ของงบกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ไม่ได้อะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหม หมายถึงของงบเราไปพัฒนาพื้นที่หมายถึงไปขอความช่วยเหลือ แต่คราวนี้นายกเศรษฐามีอ้อนนะ
อืมคิดถึงเสมอไม่เคยลืม
มีอ้อน แล้วก็บอกให้ความสำคัญ
ค่ะ อยากจะฟังคนที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนจริงๆ
ไหนมีเสียงไหมฟังอีกสักทีหนึ่งมันต้องสลับสับเปลี่ยนบรรยากาศเอาให้ครบถ้วนนะ
ขอบคุณท่านนายก
นั่นแหละครับอ่ะพอให้เห็นภาพนะครับทุกผู้ชม